สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรุตา วงศ์สิงห์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรุตา วงค์สิงห์แก้ว นิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะสังคมศาสตร์ สาขาจิตวิทยาชั้นปีที่ 2 วันนี้เราก็จะมาพูดกันในหัวข้อสัตว์บำบัด หรือ Animal Assisted Therapy นะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะชอบเลี้ยงสัตว์ อย่างเช่นน้องหมา น้องแมว เพราะว่าพวกมันน่ารักน่าเอ็นดูกันใช่ไหมล่ะคะ แต่จริงๆแล้วสัตว์พวกนี้สามารถฮีลใจเราได้มากกว่าที่เราคิด แม้น้องๆจะไม่สามารถพูดได้ แต่สายตาและการกระทำของน้องทำให้เรารู้สึกว่าได้รับความรัก บางคนก็รักน้องมากเหมือนคนในครอบครัวที่อยู่ด้วยกันทั้งตอนทุกข์และตอนสุข ดังนั้นนักจิตบำบัดจึงนำสัตว์เข้ามาเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในกระบวนการบำบัด สัตว์บำบัดคืออะไร การบำบัดด้วยสัตว์หรือ Animal Assisted Therapy เป็นการนำสัตว์เข้ามาในกระบวนการบำบัด เพื่อช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจได้ดีขึ้น การบำบัดนี้เป็นการบำบัดเสริมที่นำมาบำบัดร่วมกับการบำบัดหลักควบคู่กันไป ในกระบวนการบำบัดด้วยสัตว์นั้นจะไม่มีรูปแบบที่ตายตัว แต่เราจะออกแบบให้เข้ากับแต่ละคน อย่างสัตว์เล็ก เช่นน้องหมา จะเหมาะสำหรับการบำบัดภายในบ้าน สำหรับสัตว์ขนาดใหญ่ เช่น ม้าหรือโลมา จะเหมาะสำหรับการบำบัดนอกบ้านมากกว่าค่ะ การบำบัดด้วยสัตว์นั้นเหมาะสำหรับผู้ป่วยทางร่างกายและผู้ป่วยทางจิตใจเลยค่ะ สำหรับผู้ป่วยทางร่างกาย สัตว์บำบัดจะช่วยเป็นตัวนำทาง และเป็นแรงจูงใจให้ผู้ป่วยทำกิจกรรมได้มากขึ้น สำหรับผู้ป่วยทางจิตใจ สัตว์บำบัดจะช่วยลดพฤติกรรมที่เป็นผลมาจากอาการทางจิต เช่น การทำอะไรซ้ำๆ และช่วยให้ผู้ป่วยตอบสนองทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสมค่ะ การที่นักจิตบำบัดนำสัตว์มาช่วยในกระบวนการบำบัด ก็เพราะว่าน้องๆสามารถให้ความรักความอบอุ่นกับมนุษย์อย่างเราได้ ช่วยให้เรามีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมที่ดีขึ้น สื่อสารได้มากขึ้น และยังช่วยในเรื่องของกระบวนการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้นอีกด้วย อย่างเช่น การเต้นของหัวใจ ความดันโลหิต ลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างฮอร์โมนคอร์ติซอล การเลือกใช้สัตว์บำบัดจะต้องคำนึงถึงความต้องการของผู้รับการบำบัด สำหรับคนที่กลัวสัตว์มากๆ ไม่เหมาะกับการบำบัดด้วยสัตว์ ผู้ที่มีอาการภูมิแพ้จากขนสัตว์ ควรหลีกเลี่ยงเพราะจะทำให้กระบวนการบำบัดนั้นเป็นไปได้ช้าลง และควรคำนึงถึงค่าใช้จ่ายด้วย เนื่องจากการบำบัดด้วยสัตว์เป็นกระบวนการเสริม ที่นำมาร่วมกับการบำบัดหลัก ดังนั้นจึงจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม และค่าใช้จ่ายสำหรับการบำบัดนั้นค่อนข้างสูงค่ะ เพื่อนๆก็คงจะเห็นกันแล้วสินะคะว่า สัตว์เนี่ยไม่ได้มีแต่ความน่ารักเพียงอย่างเดียว น้องๆยังสามารถให้ความรักความอุ่นกับเราได้ เมื่อเราได้รับความรักนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า รักตัวเองมากขึ้น และทำให้เราอยู่ร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ